ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนานะคะชัยภูมินะคะ วันนี้ก็เสนอคลิปวิดีโอนะคะกับวันนี้นะคะกับรถเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะคะ ก็คันนี้เป็นสเปคตัวรุ่น บิ๊กไซส์นะคะคันนี้เหมือนเดิมค่ะ เป็นคัสซีขนาด ห้า นิ้วนะคะ เป็นเหล็กรางน้ำ ห้า นิ้วนะคะ ถัก ด้วยเหล็กรางน้ำ สี่ นิ้วประกบนะคะ ปูแผ่นด้วยเป็นลายตีนเป็ดค่ะ คันนี้สเปคความกว้างของเขานะคะ จะอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบนะคะ ก็คือเฉพาะตัวพื้นของเขาเลยนะคะ จะกว้างอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็จะขยายกระโปรงออกไปอีกฝั่งละ สิบ เซนนะคะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ซุ้มล้อออกไปแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะ ให้แท็กของเรานะคะ คันนี้จะเป็นสเปคแบบพิเศษเลย เพราะว่าแท็กของลูกค้าค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ถ้ารวมกระโปรงด้วยก็คือความกว้างของเขาจะอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบนะคะ คันนี้ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ หกเมตรห้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหางพับนะคะ พับขึ้นพับลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวเหล็กค้ำนะคะ ค้ำกับพื้นนะคะ อันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะกับงานของเรานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเทรลเลอร์ของเรานะคะ เป็นสินค้าที่ มีการส่งออกแบบต่อเนื่องใน ทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้ สองวันส่งที สามวันส่งทีนะคะ ตอนนี้ยอด ยอดการผลิตนะคะ คิวการผลิตก็ยังคง เหลือกันอยู่อีกหลายคิวอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ในส่วนของ ตัวเทรลเลอร์ลากของเราด้วยนะคะ ก็ สนใจนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ สี่ แปด เก้า นะคะ เทรลเลอร์ลากนะคะ ก็ฝากนะคะ วันนี้พร้อมที่จะส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่อำเภอบ้านแท่นนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ สเปคคันนี้นะคะ ก็ไปขนรถอู่นะคะ อ่า ให้ได้ชมกันนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจนะคะ คลิกโทรกันเข้ามาเลยนะคะ สอบถามพูดคุยกันก่อนนะคะ ก็ คันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นยางกระทะขอบ สิบหก นะคะ เป็นยาง แปดสองห้า นะคะ ตัวนี้ เป็นยางใหม่กระทะใหม่นะคะ เป็นดุมนะคะ ดุม ดุมคานหน้านะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวเพลากลางที่ใช้เหล็ก รางน้ำสี่นิ้วประกบกันนะคะ ตัวนี้ ทำให้อ่าเหมาะสมนะคะ ในส่วนของตัว โครงสร้างนะคะ ที่แบบว่าเป็นรุ่นแบบมาตรฐานเลยนะคะ ก็คือให้มีความพอเหมาะในส่วนของตัวรถนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำหนักรถไม่หนักมากนะคะ เราก็จะใช้เป็นในส่วนของตัวคัสซีนะคะ ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ถักด้วยเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะคะ ก็หางพับจะเป็นเหล็กรางน้ำสามนิ้วค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสเปคมาตรฐานของเราเลยนะคะ ยังไงก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ฝาก ติดตาม นะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์ชัยภูมินะคะ ก็ถ้าจองพร้อมกันกับรถเกี่ยวนะคะ ของเราก็คือเราจะฟรีในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ ฟรีค่าขนส่งในระยะที่ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลนะคะ เราจะฟรีค่าขนส่งให้ แต่ถ้าเกินสองร้อยกิโลไปแล้วนะคะ เราก็จะคิด ตามระยะทางนะคะ ก็คืออยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเกินสามร้อยกิโลนั่นก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ